ดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับ กับ fritt powerfruit minis acerola and mango นะครับ หรือภาษาไทยแปลว่า ลูกอมเคี้ยวหนืดรส acerola และมะม่วง คือก็ยังไม่เคยกิน acerola นะครับ ก็จะให้ดูนะครับ สาเหตุที่ซื้อมาเพราะว่า packaging อย่างหนึ่งไอเนี้ยลูกนี้เรียกว่า acerola ไอเนี้ยเขาเรียกว่ามะม่วง เฮ้ยมะม่วงบ้านเขากับมะม่วงบ้านเราไม่เหมือนกันนะครับ เราก็สงสัยเฮ้ยมันของประเทศอะไรนะครับ สรุปนะครับ ตัวนี้นะครับมาจากประเทศโปแลนด์นะครับเออเฮ้ยมะม่วงโปแลนด์เป็นอย่างนี้นะครับ มันไม่เหมือนกับมะม่วงบ้านเราเนาะที่มันกินกับข้าวเหนียวมะม่วงนะครับนี่คนละทรงกันเลยนะครับนี่เห็นไหมครับอันนี้ acerola อันนี้มะม่วงโอเคครับเราก็เลยอยากจะรู้นะครับว่าเฮ้ยรสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับของมะม่วงของโปแลนด์นะครับโอเคครับก่อนกินมาอ่านส่วนประกอบก่อนนะจ๊ะในนี้นะครับก็เขียนเป็นกลูโคสไซรัป 48% นะครับน้ำตาล 35% ไขมันปาล์ม 7% ไขมันมะพร้าว 2% ผง acerola 0.3% และผงมะม่วง 0.3% พูดง่ายๆคือในตัวเนี้ยมันมีทั้งผงมะม่วงและก็ผง acerola อยู่ 0.3% เดี๋ยวจะมาลองชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ตัวนี้นะครับ กินไปแล้วอ่ะกินไปแล้วแล้วแบบว่ายังไงตัวนี้ก็ต้องเอามารีวิวให้ได้ครับนี่ข้างในนะเขาจะเป็นเนี่ยรูปแบบอะไรกับตัวการ์ตูนอะไรก็ไม่รู้อ่ะน่าจะเป็นตัวการ์ตูนของเขาอ่ะนะครับหน้าตามก็แบบน่าจะประมาณไอ้พวกปังปอนอะไรประมาณนี้แหละมั้งอ่ะหรือพวกภูของพวกอเมริกานะครับวินนี่เดอะพูของอเมริกามาแล้วคราวนี้พอแกะให้ดูนะแบบเฮ้ยยังไงตัวนี้ก็ต้องรีวิวอ่ะต้องรีวิวอ่ะแกะออกมานะครับปุ๊บนี่นะจ๊ะเขาจะมีความที่เรียกว่าอะไรครับค่อนข้างที่จะติดแผ่นนะครับเนี่ยเหนียวหนึบจริงๆอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับแกะเนี่ยแกะออกมานี่แล้วดูนี้นะครับปุ๊บแกะออกมาอย่างนี้อึสเนี่ยติดกับแผ่นมากนะครับเหนียวหนึบจริงๆเนี่ยแล้วกว่าจะออกมาได้แล้วก็จะมีเนี่ยเป็นแบบ3ชั้นอย่างเงี้ยเฮ้ยแบบ3เหมือนกับซูกัส3อันติดกันอะแต่ว่ามันไม่ได้หนาเท่าซูกัสนะครับนี่มันดูแนวเงี้ยแล้วก็กลิ่นก็ไม่ค่อยมีกลิ่นอะไรเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพอชิมรสชาติไปเนี่ยเหนียวนุ่มโอเคครับคราวนี้เคี้ยวเสร็จแล้วเขาบอกนะว่าไอ้ตัวนี้กินแล้วแบบเฮ้ยรู้สึกสะใจนะครับเพราะอะไรครับเวลาที่แม่งกินไปนะครับเคี้ยวไปนะครับงั้นหนาอย่างเงี้ยเคี้ยวเข้าไปรู้ไหมครับความรู้สึกแรกเหมือนอะไรเหมือนเราเคี้ยวหมากฝรั่งแล้วความเหนียวของมันน่ะนุ่มที่เหมือนกับหมากฝรั่งถามเรากินหมากฝรั่งมันละลายไหมไม่ละลายอันนี้นะครับเคี้ยวไปประมาณนัก30วิอ่ะมันถึงจะละลายนะครับแบบแล้วก็ค่อยละลายออกมาแบบมันเป็นความสะใจที่แบบว่าเรากินหมากฝรั่งอ่ะแล้วเราอยากบางทีแบบเห็นไหมครับไอ้ชิ้นใหญ่ๆเราอยากให้มันละลายมันไม่ยอมละลายเว้ยแต่พอคุณมากินในนี้ครับเฮ้ยความเหนียวหมากฝรั่งแล้วผ่านไป30วิมันเริ่มละลายแล้วมันกินได้แบบมันเหมือนความสะใจที่เรากินหมากฝรั่งแล้วแบบมันไม่ละลายแล้วก็รสชาติไม่หวานจนเกินไปนะครับถ้าเกิดเทียบกับไอ้พวกไอติมไอ้พวกลูกอมเหนียวหนืดของไทยมันหวานแบบปิ๊ดอย่างเงี้ยของเขาแบบหวานประมาณครึ่งหนึ่งของไทยแล้วก็มีความละมุนรสชาติซ่อนหวานซ่อนเปรี้ยวทำมันจะมีความเปรี้ยวนิดนึงอ่ะกับหวานออกมา ไอ้หวานเนี่ยน่าจะเป็นมะม่วงไอ้เปรี้ยวน่าจะเป็นไอ้ อะโลเวล่าเนี่ยครับอะไรนะ acerola คือความเปรี้ยวถ้าเกิด มันน่าจะมันเปรี้ยวแบบพวกพีชนะครับหรือองุ่นเนี่ยเหมือนองุ่นความเปรี้ยวคล้ายๆกับองุ่นของซูกัสแล้วก็ความหวานมันคล้ายๆกับ อะไรครับพวก คล้ายๆส้มอ่ะแต่ไม่ใช่รสชาติส้มนะมันความหวานแบบ มันรสชาติหวานประมาณส้มแต่มันเป็นรสชาติขององุ่นนะครับแล้วก็พูดง่ายๆคือมีทั้งความเปรี้ยวแล้วก็ความหวานนะครับที่ค่อนข้างที่จะลงตัวนะครับแล้วก็แบบชอบมากแบบเคี้ยวแบบหนึบๆนะครับเนี่ย หนึบๆเนี้ย ให้เราแบบหมากฝรั่งเคี้ยวอะไรอย่างเงี้ยสักระยะหนึ่งไอ้หมากฝรั่งนี้ละลายแล้วระหว่างนั้นมีรสชาติเปรี้ยวรสชาติหวานออกมาแบบอ่อนๆนะครับไม่ได้หวานมากก็เหมาะกับคนที่ อยากจะกินเงี้ยแต่ไม่ชอบหวานๆมากซึ่งมันหวานน้อยกว่าแบบเรื่องของไทยเยอะเลยนะดังนั้นเบี้ยนึงไม่ชอบกินอะไรหวานๆเนี้ย พอกินเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะชอบนะครับโอเคครับเป็นจากการรีวิวคลิปนี้แบบเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ